สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่สงสัยว่าไอ้เจ้าเครื่อง วัดอุณหภูมินะครับอินฟราเรดยี่ห้อ sekure นะครับตัว FR แปดร้อย นะครับตัวนี้มันเปลี่ยนโหมดจาก เซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์หรือว่าฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียสนะครับเปลี่ยนยังไงนะครับผมจะมาสอนกันนะครับอันดับแรกนะครับเครื่องปิดอยู่นะครับให้คุณทำการกดคำว่าสแกนค้างไว้ครับ อย่างนี้ครับ อ่ะเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราปล่อยครับ นี่ครับ ถ้าคุณสังเกตสังเกตเห็นนะครับตรงนี้จะเป็นตัว F นะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนหน่วยนะครับให้ทำการกดสแกนหนึ่งครั้ง จะเปลี่ยนเป็นเซลเซียสนะครับ อีกครั้งหนึ่งจะเป็นฟาเรนไฮต์นะครับสมมติผมจะเปลี่ยนเป็นเซลเซียส ผมกดหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้เห็นไหมเอ่ย จะเป็นตัว C กระพริบนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ให้เราทำการกดปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เวลาเราจะใช้งานเราก็กดตรงนี้ครับ เปิดขึ้นมานะครับ โอเค สมมติว่าผมวัดนะครับอุณหภูมิของผม
เข้าไปหกสี่แล้วมั้ง ขี้เกียจให้โทรศัพท์มึงไปอ่ะมึงสายในงาน
อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ของผม สามสิบหก จุดศูนย์ นะครับเซลเซียส ถ้าสมมติผมอยากจะเปลี่ยนหน่วยผมกดตรงนี้นะครับค้างคำว่าสแกนค้างไว้ ปล่อยอันนี้ครับ กดค้างจนกว่ามันจะขึ้นนะครับ จุดสามจุดตรงนี้นะครับคำว่าสแกนกดค้างไว้จนกว่าจะขึ้นจุดสามจุด ตัว C ตรงนี้จะกระพริบนะครับกดสแกนหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการกดปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เปิดขึ้นมา อย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับจะเปลี่ยนเป็นฟาเรนไฮต์แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมว่าได้สามสิบหกนะครับ พอผมเปลี่ยนเป็นฟาเรนไฮต์ผมจะได้ เก้าสิบหกจุดหก ฟาเรนไฮต์นะครับเมื่อกี้เป็นเซลเซียสนะครับขออภัย นี่จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนโหมดนะครับ สรุปก็คือการเปลี่ยนโหมดนะครับ กดคำว่าสแกนนะครับต้องปิดเครื่องก่อนเนาะแล้วก็กดคำว่าสแกนค้างไว้ประมาณสามวินาทีนะครับ จนจะจนตรงเนี้ยครับมันขึ้นแถบขีดสามอันนะครับเป็นขีด standby นะครับ เสร็จแล้วก็กดสแกนหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดจากเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์จากฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียสนะครับเสร็จแล้วก็กดปิดแล้วก็ กดเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อใช้งานได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะครับสำหรับการเปลี่ยนโหมดจากเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ